ชอบอยู่ประมาณนี้
ไม่ได้เปิดไฮโลนะ
ไม่ไม่ไม่ก็กึ่งนะ
กึ่ง
กึ่งกึ่งเกือบจะเปิด
ไม่ไม่แต่กึ่งนะ
กึ่ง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  กึ่งกึ่งกึ่งจะเห็นหมดลูกแล้ว <laughs> ไม่ถึงขั้นแง้ม ถือว่าเต็มพิกัดแล้ว
ก็มันทางมันมาอย่างนี้นะลุงเนาะ
คือ มันทางมาอย่างนี้เราบิดหนีไม่ออกอ่ะคือยังไงก็ต้องตัวนี้อ่ะคุณจะไปดิ้นรนไปเอาเลขนู่นเลขนี่มันก็เยอะ
ครับ
คือผมกลัวศูนย์แทรกตัวเดียวเพราะว่าบันไดเขาเปลี่ยนนิดหนึ่ง แต่ถ้าเราไปดูอีกแนวหนึ่งเราก็รู้แล้วว่าตัวนี้คือตัวแน่นอน
ถ้าศูนย์ไม่แทรกเนี่ยก็มาวินเลย
เก้าต้องอยู่หลักหน่วย
อ่า
เลขรางวัลที่หนึ่งเก้าต้องอยู่หลักหน่วยเจ็ดต้องอยู่หลักแสนไปเนี่ย อธิบายหมดไหมทุกตัวไหม
<laughs> เอา
<laughs> มันจะมันจะได้หกตัวเลยนะถ้าไม่เชื่อมเก้าก็ จะเป็นสี่ สี่หนึ่งตัวเดียวมั้ง ปกติมีแค่นี้
อือหือชอบชอบแอดกับมักคือกันแหละ
แต่ว่าศูนย์นี่กรณีศูนย์นี่แหละเลขรถหรือเปล่าอันนี้มันยังจับฉ่ายอยู่
อันนั้นอันนั้นในส่วนของกรณี
ศูนย์
ศูนย์ ศูนย์อยู่ข้างหลัง
คือยังจะเป็นศูนย์อะไรนี่ยังงงอยู่นะแต่ว่า ตามที่ผมชอบอยู่แค่แค่นี้
อืม ดูก่อนใครครับตามยันโค้งสุดท้ายนะสีแดงไม่ยอม เอฟ ซี ไม่ยอมสีแดง เออเห็นไหมครับเห็นไหม
คือตัวเดียวชอบตัวเดียวนะซื้อตัวเดียวจบ ถูกไม่ถูกก็ช่างตัวเดียวเลย
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียว ตัวอื่นไม่ซื้อก็ได้เอาตัวเดียวอะ
อ่าตัวอื่นไม่ซื้อก็ได้อะตัวเดียว
คือถ้าจะเอาก็เอาศูนย์ ศูนย์ผมจะชอบ ไม่ว่าจะเป็นเลขรถศูนย์เจ็ด ศูนย์หก
ศูนย์สาม
จะเพิ่งโทรนะช่วงนี้
เพิ่งโทรครับไลฟ์สดอยู่นะ
วันหวยออกผมไปอยู่ไหนหวยชอบออกตัวนั้น
บ้านเลขที่
บัตรเลขที่อ่ะทิ้งไม่ได้เลยอ่ะบัตรเลขที่
งั้นก็ต้องเติมห้าเข้าไปด้วย
มันห้ามันอยู่วงห่างเนาะ
ครับ
แต่มันอยู่ในสวัสดีปีใหม่สองห้าหกห้า ซึ่งหกห้านะไม่ออกหรอกถ้าจะออกก็ หกสี่ก็ไม่น่าออก ถ้าออกห้าสี่ห้าสามจะสวยมาก อันนี้เป็นเซนส์ส่วนตัวนะผมจะชอบอยู่ บ้านเลขที่นะ บ้านเลขที่ ห้าสี่ผมจะชอบห้าสี่ ห้าสามไม่เท่าไหร่ ก็เท่า ก็นี่ผมจะชอบบ้านเลขที่ นะอยู่ประมาณ
คืองามหักแท้ ตัวนี้นี่นี่นี่
อันนี้บ้านเลขที่นะ
สวยแท้สวยแท้
บ้านเลขที่อ่ะ ผมจะชอบตัวนี้นะ คือผมจะไม่มีเลขเยอะ ตัวนี้หนึ่งตัว ตัวนี้หนึ่งตัว ครับมีแค่นี้ นะ นั้นน่าจะ ล่างก็อยู่ประมาณนี้ละนี่เนี่ย
อืม กับอาจารย์แม่นี่
ตัวเดียว ถามว่าห่วงศูนย์ห่วงตัวไหนไหม ผมห่วงศูนย์ศูนย์อยู่เหมือนเดิมวันนี้ ศูนย์ศูนย์
เออ
ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด ศูนย์หกอะไรแบบนี้จะชอบอยู่ประมาณศูนย์แปดก็ได้
ครับ
คือเลยระวางสี่เก้าไว้เป็นประเดิมว่าใครจะไปซื้อเจ็ดสี่เก้า สองสี่เก้าก็ได้ คือมันก็อยู่เซตนี้อ่ะ สี่เก้าเราจะเอาอะไรใส่อ่ะ
แนวตรงเลย
หรือจะเอาแบบนี้มาแบบนี้หรือจะเอาแบบนี้ก็ได้นะครับ คือผมจะชอบเลยล่ะ ถูกไม่ถูกไม่รู้แต่ผมมองอย่างนี้ คือตัวเดียวอะ ตัวอื่นไม่เกี่ยวเลย
ครับ
ตัวอื่นไม่เกี่ยว ถ้ากรณีศูนย์ไม่แทรกคือตัวนี้เลย
ตัวเดียว
ไม่เจ็ดสี่เก้าก็สองสี่เก้ามีแค่นี้ แต่ส่วนตัวผมจะชอบเซตกลุ่มเขาคือเจ็ดสี่เก้า ถ้ากรณีศูนย์แทรกอะ ศูนย์แทรกจะมีศูนย์ไม่กี่ตัวที่ผมเล่นก็จะมีศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง เลขรถก็พอคือผมต้องเลือกเอาอะเลขรถ ศูนย์ศูนย์ได้ศูนย์สอง นี่ตัวตัวหัวของ ปีคิดอะ ก็มีแค่นี้นะ เพราะถ้าถามว่าศูนย์เราจะเล่นกลุ่มไหนก็เล่นมา จะมาเป้าอยู่ของ ช่วงเขาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนโซนนะ เนี่ยศูนย์ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ศูนย์ นะครับเป็นศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด ศูนย์หกอะไรอยู่ตรงนี้โซนนี้เขาจะเป็นศูนย์นะนี่ ถ้าเข้าถ้าเขาเข้าศูนย์คืออยู่โซนนี้เลย
ตีกรอบได้เลยนะศูนย์นี้นี่
อ่าอยู่แถวนี้ ถ้าศูนย์ล้นก็อยู่ตรงนี้คือปราบเซียนเลยนะนี่ เมื่อกี้ออกศูนย์หกแปด วันนี้จะมาออกศูนย์หนึ่งได้ไหมศูนย์สองได้ไหมได้ นี่แหละอยู่ตรงนี้อะ หรือสี่ศูนย์หนึ่งหรือเปล่าเนาะ หรือร้อยเอ็ดเหมือนผมว่าหรือเปล่าเนี่ยร้อยเอ็ดก็อยู่ตรงนี้
ครับ
ร้อยเอ็ดผมจัดไปหลายวันแล้วนะตั้งแต่วันที่กลับมา เมื่อจัดไปแล้วร้อยเอ็ดนี่แหละ ผมว่าถ้าถูกศูนย์จะถูกอยู่ตัวหนึ่ง นี่แหละมีแค่นี้เอง เลขไม่เยอะนะครับ บนผมก็จะชอบสี่เก้าตัวเดียวแต่ถ้าศูนย์นี่ผมจะชอบนี่แหละผมยังมองไม่ออกว่าจะอะไรแบบนี้บุ้งหลงเหลง คือส่วนตัวผมจะชอบแนวทางคือเลขตัวเดียวคือตัวนี้ นะครับคือตัวนี้เลย
ครับ
แล้วก็ เลขสองตัวหมุนหนึ่งครั้งผมจะชอบเก้า เก้าสองกับสี่หนึ่ง คือตัวนี้มันปิดแล้วเราก็เลื่อนมาเอาตัวนี้ คือปกติก็สี่ตัวนะที่เราให้ไว้ประจำเนาะ
อืม ถ้าใครชอบอาจารย์แม่นะ
คือถือไม่เยอะนะผมจะตัวนี้ผมจะชอบตัวเดียวคือตัวนี้
ไม่เยอะ
แต่อันนี้คือบ้านเลขที่ผมเฉยๆกำลังจะรื้ออาจจะเป็นเซนส์ช่วยเฉยๆนะ
ครับ
ก็มีแค่นี้แหละไม่มีเยอะมีตัวเดียวคือถูกถูกคือถูกไม่ถูกเราหาใหม่
อืมแล้วก็ อาจารย์แม่
คือเอาตัวเดียวอะนอกนั้นใครจะเกาะอาจารย์แม่ก็แล้วแต่
ครับ
แต่ส่วนตัวผมจะชอบตัวนี้เพราะว่า แบบนี้เลยอะ หรือจะแบบนี้เลยก็ได้
เออ อ่า
แล้วใครจะไปยังไงก็แล้วแต่นะคือให้ให้ให้มาลงแบบนี้ นะ ถูกก็ถูก
อืม
ประมาณนี้
ไม่ได้เปิดไฮโลนะ
ไม่ไม่ไม่ก็กึ่งนะ
กึ่ง <laughs> ไม่ไม่แต่กึ่งนะ
กึ่งกึ่งเกือบจะ กึ่ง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  กึ่งกึ่งกึ่งจะเห็นหมดลูกแล้ว <laughs> ไม่ถึงขั้นแง้ม ถือว่าเต็มพิกัดแล้ว
ก็มันทางมันมาอย่างนี้นะลุงเนาะ
คือ มันทางมาอย่างนี้เราบิดหนีไม่ออกอ่ะคือยังไงก็ต้องตัวนี้อ่ะคุณจะไปดิ้นรนไปเอาเลขนู่นเลขนี่มันก็เยอะ
ครับ
คือผมกลัวศูนย์แทรกตัวเดียวเพราะว่าบันไดเขาเปลี่ยนนิดหนึ่ง แต่ถ้าเราไปดูอีกแนวหนึ่งเราก็รู้แล้วว่าตัวนี้คือตัวแน่นอน
ถ้าศูนย์ไม่แทรกเนี่ยก็มาวินเลย
เก้าต้องอยู่หลักหน่วย
อ่า
เลขรางวัลที่หนึ่งเก้าต้องอยู่หลักหน่วยเจ็ดต้องอยู่หลักแสนไปเนี่ย อธิบายหมดไหมทุกตัวไหม
<laughs> เอา
<laughs> มันจะมันจะได้หกตัวเลยเก้าสี่เจ็ดแสดงว่าเราให้ไม่ถูก
เราให้ข้างเคียง
เพราะว่ามันกลับกันนะ <laughs> มันกลับกัน
กลับกัน ถ้ามานี่มาต้องมาตรงตรง ตรงตำแหน่งด้วย
ฝันตัวแค่นั้นคือไปอาศัยกรอบเก่าอ่ะ มีแค่
อันนี้รางวัลที่หนึ่ง
คือรางวัลที่หนึ่งนะซานนี่แปลไปตามคนฝันนะนี่ผมชอบเก้าสองอีกตัวหนึ่ง ก็สี่หนึ่งแต่ถ้าเขาปิดแล้วก็ต้องมาซื้อสี่หนึ่ง กับเจ็ดสี่เก้าอันนี้บ้านเลขที่นะบ้านเลขที่ บ้านเลขที่ ก็มีแค่นี้ล่ะอาจารย์แม่
ถ้ามันมาก็มาตรงๆไหมลุง
คือคือมาก็มาตรงเจ็ดสี่เก้าถือว่าตรงเป๊ะเลยอ่ะ มีความเป็นไปได้สูงด้วย ผักบุ้งหลงเหลง คือส่วนตัวผมจะชอบแนวทางคือเลขตัวเดียวคือตัวนี้ นะครับคือตัวนี้เลย
ครับ
แล้วก็ เลขสองตัวหมุนหนึ่งครั้งผมจะชอบเก้า เก้าสองกับสี่หนึ่ง คือตัวนี้มันปิดแล้วเราก็เลื่อนมาเอาตัวนี้ คือปกติก็สี่ตัวนะที่เราให้ไว้ประจำเนาะ
ถ้าใครชอบอาจารย์แม่นะ
ก็ถือไม่เยอะนะผมจะตัวนี้ผมจะชอบตัวเดียวคือตัวนี้
ไม่เยอะ
แต่อันนี้คือบ้านเลขที่ผมเฉยๆกำลังจะรื้ออาจจะเป็นเซนส์ช่วยเฉยๆนะ
ครับ
ก็มีแค่นี้แหละไม่มีเยอะมีตัวเดียวคือถูกถูกคือถูกไม่ถูกเราหาใหม่
อืมแล้วก็ อาจารย์แม่
คือเอาตัวเดียวอะนอกนั้นใครจะเกาะอาจารย์แม่ก็แล้วแต่
ครับ
แต่ส่วนตัวผมจะชอบตัวนี้เพราะว่า แบบนี้เลยอะ หรือจะแบบนี้เลยก็ได้
เออ อ่า
แล้วใครจะไปยังไงก็แล้วแต่นะคือให้ให้ให้มาลงแบบนี้ นะ ถูกก็ถูก
อืมชัดไหม